โคตรร้อนเลย
ค่ะกินข้าวค่ะ เดี๋ยวไปไม่ทันรถรับส่งนะคะ น้องเฟย่าจ้า ข้าวไก่ทอดร้านนี้อร่อยค่ะ ร้อนไหมคะ เป่าก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ
ค่ะ รีบทานค่ะ เดี๋ยวลงไปไม่ทันรถรับส่งนะจ๊ะ ข้าวเหนียวไก่ทอดของน้องเฟย่าทานตอนไปโรงเรียนนะคะ กำลังร้อนๆมาทานด้วยกันจ้าเพื่อนๆจ้า สีสวยน่าทานนะคะ มาจ้ามาจ้า เดี๋ยวน้องเฟย่าจะรีบไปโรงเรียนแล้วนะคะ งั้นขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ